อ่าวันที่ฝนตกอีกหนึ่งวันไหนมาดูสภาพอากาศก่อนเลยโอ้โหฝนไม่ตกต่อกันแล้วอะแย่จังไอ้ยวันนี้ก็ดวงดีอีกวันนึงว่า เพนนีได้แน่ๆไปรอเพนนี <laughs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth แล้วเราก็อยู่กันในเกม Stardew Valley นะครับนี่เป็น part ที่เจ็ดแล้ว โจดี้บอกว่าโจดี้โจดี้อะไรวะโจดี้นั่นมันเชี่ยนั่นมันจอดีนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกนี่หว่า <laughs> โจดี้บอกเราว่าฉันอยากจะขอร้องนายหน่อยแล้วนะฉันต้องการ cauliflower สดๆเลยเพื่อที่จะใช้ในเมนูอาหารของฉันนะนะถ้านายสามารถเอามาให้ฉันได้ไหมสักอันนึง เราเพิ่งได้ไป เมื่อ part ก่อนใช่ปะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาไปให้เขาด้วยครับแล้วก็ วันนี้เราจะไปลงเหมืองต่อกันอีกหนึ่งวันนะ เฮ้ยสตรอเบอรี่เริ่มยืนต้นแล้วว่ะเก๋เลย นี่ใช่ไหมบ้านโจดี้ นี่ อ่ะโอ้โหเปิดเก้าโมงเลยเหรอ แล้วกูจะทำอะไรเนี่ย <laughs> ลงไปดูทะเลก่อนก็ได้เผื่อเจอของนะครับ โอ้ตอนนี้ไม่ดีแล้วเฮ้ยนั่นใครวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อนไอ้นี่ก็ดาวทองอีกแล้วอะ เฮ้ยหรือเราจะไปไล่เก็บของดูก่อนว่าเผื่อได้ดาวทองทั้งหมดอ่ะไม่ใช่แล้วแหละ ที่เป็นใครเนี่ย ทำไมคุณลุงมายืนตากฝนอยู่ โอมารินเนอร์นี่จะเป็นทหารเรือปะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ฉันมีเครื่องรางเก่าแก่นี่จะขายนะแต่ว่าบางอย่างก็บอกว่านายยังไม่คู่ควรนะนะยายยังไม่พร้อมหรอก อ่ะ อ่ะแล้วกูจะพร้อมเมื่อไหร่อ่ะมันรอบ้านโจดี้เลย รอยืนรอหน้าประตูงี้เลย <laughs> อ่ะ อยู่ไหนครับ โหล้างจานแต่เช้าเลยเหรอขยันจัด อ่านี่มันดูน่าอร่อยมากเลยนะโอเคครับ ว่าไงหนูน้อย ไปละ วันนี้พี่มีภารกิจต้องทำน่ะอยู่คุยได้ไอ้อยู่คุยไม่ได้ โอ้สามร้อยห้าสิบ เฮ้ยให้ถูกกว่าไอ้ไอ้จอร์ดอีกว่าจอร์ดให้เราห้าร้อยยี่สิบห้าป่ะเออให้ถูกกว่าจอร์ดอีกอะเนี่ย เอ้ย ดาวทองโอเค อ๋อถ้าเป็นวันที่เราดวงเราดีมากๆอ่ะมันก็มีสิทธิ์จะได้ดาวทองเยอะนะครับ โอเคโอเค ก็ถือเป็นความรู้ใหม่พร้อมลุย กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ไอ้เชี่ยเราลืมซื้อผักไม่ได้แล้วตอนเนี้ยต้องกลับก่อน อ่ะ cutscene เฉย อ้าวขอต้อนรับสู่ร้านของพี่แอร์นะจะให้ช่วยอะไรเหรอ เฮ้ยใครวะ ไม่ได้ตกใจด้วย มอริสเหรออะแฮมอะแฮมอะแฮม เข้ามานี่เลยผู้คนทั้งหลายเรามีคูปองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับโจเจ้ามาดเฮ้ยโหงทำงี้เลยวะ เฮ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตกใจเลย อ่าใครอยากได้บ้างไหม โอ้โหแม่งทุกคนเอาเลย <laughs> ทุกคนชอบของฟรี <laughs> โอ้สงสารพี่แอร์เลย โอ้ออกกันไปหมดเลยปะเนี่ยอ่าแต่ว่าฉันขายแบบนั้นไม่ได้หรอก ขายแบบนั้นมันก็ขาดทุนยับเลยสิ อ้าวเดินมาข่มขู่เลยเหรอ โอ้มันก็คงจะยากลำบากมากเลยนะสำหรับนายนะนะที่จะเสียลูกค้าแบบนี้ไป แต่ว่าทำยังไงได้ล่ะ ก็โจจ้ามันดูดีกว่าเยอะเลยนะ เออแต่อีกไม่นานหรอกทั้งเมืองนี้ก็จะเข้าใจสิ่งนี้ โอ้โห ไปอย่างนี้เลย โอ้โห สงสารพี่แอร์เลยดูดิ โอ้โห ยืนใส่แว่นเลย <laughs> เอามาสามสิบอัน สามสิบอันจะพอปะวะ หวังว่านะครับ หวังว่าสามสิบอันคงจะพอนะ มันปลูกกี่วันวะ ดูก่อน สี่วันใช่ปะนี่สิบเก้า สี่วันก็คงเป็นยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ครับ คือถ้าถ้าเสร็จยี่สิบสามเนี่ย แล้วเราไม่ได้ถึงห้าอันใช่ไหม ก็ต้องซื้ออีกชุดหนึ่งวันนั้นเลยมาปลูก เพราะถ้ามันโตวันที่ยี่สิบสี่อ่ะ เราจะจบเลยครับ เพราะว่าเราจะซื้อไม่ได้ เพราะมันเป็นวันพุธนะ โอเค เราปลูกเพิ่มเลย โอเคขาดอีกสองอัน เอาฝั่งนี้แล้วกัน โอเค ถ้ามีปุ๋ยก็อาจจะช่วยได้นะครับ เราต้องยอมเสียปุ๋ยกับต้นพวกนี้เลยแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้เราเสียเวลาเยอะมากแล้วเนี่ยกับการกลับมาปลูกต้นไม้เพิ่ม แล้วก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อให้บันเดิลเราเสร็จสมบูรณ์นะเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมมีเป้าหมายที่จะเคลียร์ไอ้ Community Center ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ภายในเวลา สอง ปีของเกมนี้นะ ก็นั่นแหละ โอ้โห ไอ้ผีนี่อีกแล้วอะผมตีผีที่เบามากเลยดูดิ ตีตัวอื่นเป็นสิบเลย ตีไอ้ตัวนี้แค่หกเอง ให้มันวิ่งตามไปแล้วกัน ผมอยากได้สิบชั้นอะวันเนี้ย ยังไงต้อง secure สิบชั้นไว้ก่อน ที่เหลือค่อยว่ากัน โอ้ยโห วิ่งใส่อย่างนี้เลย โอ้ยบ่ายสามแล้วยังไม่ได้สักชั้นเลย <laughs> โอ้ความฝันกูพังทลายแน่ๆวันนี้ บันได บันได โอ้โห เอาจริงดิ จะหมดชั้นอยู่แล้วนะ แม่ง มาเด้ มาเด้ มาเด้ครับ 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 มาเด้ครับเอ้ย โอ้โอเค เหมือน เหมือนแบบ เรางอแงไง แล้วแบบเขาสงสารหรือเขารำคาญก็ไม่รู้นะ <laughs> เลยส่งบันไดมาให้เรา <laughs> เออ เฮ้ย เฮ้ย มีตัว ดูดิ มีหัวใจด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย มีตัวเล็กออกมาด้วย เฮ้ย ผสมพันธุ์กันเหรอ <laughs> ตัวผู้กับตัวเมีย เฮ้ย มีตัวเล็กว่ะ โอ้โห มีผสมพันธุ์ด้วย โอ้ย เออ เฮ้ย ต้องตีเด็กเล็กเด็กแดง อืม เอาหนีหนี มีหนี เอ๊ะ ไหนๆก็มาแล้วมา เผื่อได้ของได้ทองอีก โอ้ย มันเจ็บนะ รู้ไหมฮะ มันเจ็บนะ โอเค อีกชั้นเดียวก็จะได้ห้าชั้น โอเค อย่างน้อยห้าชั้นก็ยังดี เนี่ยดูดิ เฮ้ย มึง มันจะขี้โกงไปแล้วนะ มันตามมาทุกชั้นเลยนะ รอกูพร้อมสู้วันหลังกูจะรอไล่ฆ่ามึงเลยเดี๋ยวก่อน โอ้โหนะ วิ่งดูก่อนวิ่งดูก่อนเฮ้ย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 ก้อนนี้ อะไร อะไรก้อนนี้คืออะไร เฮ้ยเพชรโอ้โห ผมโอเคอย่างงี้รู้แล้วว่าเพชรหน้าตาเป็นยังไงนะ นี่สบายแล้ว ชั้นพวกนี้มันเราจะมาเสียเวลาตรงนี้แหละครับที่แบบว่าเราหาไม่เจออะ ผมว่า ถ้าสตรอเบอรี่โตแล้วผมอาจจะไปทำเป็นไอ้ pickaxe ขั้นสองก่อนนะครับเพราะว่าดูทรงแล้วอ่ะมันนานเพราะว่าไอ้ pickaxe เราไม่ค่อยดีด้วยครับดูดิ ถึงจะเป็นทองแดงแต่ว่านี่มันชั้นสูงแล้วนะมันก็จะเสียเวลาตรงนี้เพิ่มด้วย เออ โอเคเฮ้ยชั้นเขาวงกตอีกแล้ววะ กูจะไปทันไหมอะ ต้องมานั่งขุดหินด้วยนะ กินก็ไปเผื่อเลยแล้วกันครับไม่ไม่ต้องเสียดายแล้วจังหวะนี้เราต้องเอาให้ได้ชั้นหกสิบ ไม่งั้นแบบว่าที่ทำมาวันนี้จะสูญเปล่าเลยนะ เฮ้ยไอหมอกลงอีกแล้วไอ part นั้นเราก็โดนที่ชั้นเขาวงกตนี่หว่าโอ้โหแล้วเวลาจะหมด โอ้ยเดี๋ยววิ่งขอวิ่งไปก่อนเลยแล้วกัน เราไปรวมตีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียเวลานะเฮ้ย เฮ้ยทำไมมึงทำกับกูอย่างเงี้ย เฮ้ยทุกคนดูดิ เฮ้ย ดูดิมันมันมันมีทางลงปิดอ่ะ ไหนมึงบอกวันนี้ดูดวงดีมากไง เฮ้ย เฮ้ยออกไปได้ไปได้ โอเคโอ้โหเราไปเสียเวลากับ ไอการ <laughs> คิดว่ามันมีทางลงปิดนะครับเราเลยไปเอาของตรงกลางไม่ได้เดี๋ยว ไว้วันหลังแล้วกัน เฮ้ยได้อะไรอ่ะ มีดเหรอเฮ้ยมีตีติดคีด้วยว่ะแล้วก็มีคี damage แรงขึ้นห้าสิบ มีแบบตีอยู่แต่มันเป็นมีดอะดิมีดมันจะสั้นปะขอลองก่อน โอ้โหดู speed โอ้แต่ว่าระยะสั้นมากครับ เอาเอาไว้ลองแล้วกันเอาไว้ลองเอาฮาไง โอเคเก็บของหมดละ วันนี้เวลาหมดไปเร็วมากไอ้อย่าขวางสิอย่าขวางเออ เย่ อ่า level up นะครับ combat สวยครับ warrior ring ได้ โอเค อ๋อจบวันอย่างไวเลยเว้ย โอ้โหวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส แต่ไม่ดีสำหรับเราเลยพรุ่งนี้ก็เช่นกัน <laughs> เออวันนี้เป็นยังไงบ้างโอเควันนี้ดวงพอใช้ได้นะครับ อย่าเห่าสิ อ่าเสร็จสักทีโอ้โหสิบโมง แม่งเอ้ยเดี๋ยววันนี้เราอาจจะไป ลงเหมืองกันต่อเลยนะครับอยากได้ emerald มา <laughs> ลุง เออ หัวใจลุงขึ้นยากดีนะโอ้มีบ่อน้ำอันนี้ด้วยแต่เรา ไม่ใช่วันตกปลาสิวันเนี้ย เราจะมาแก้แค้นเมื่อวานนะฮะเออแล้วเดี๋ยววันหลังผมอาจจะต้องลงไปที่ชั้นห้าสิบเก้าใหม่นะครับเพื่อไปเอากล่องตรงกลางอ่ะ ไม่งั้นจะแบบเราจะเสียประโยชน์ไปนะครับ ลองมีดก่อน โอ้โหโคตรจิ้มอ่ะ โอ้โห อุ้ยมีแทงรัวด้วยคลิกขวาแทงรัวโอเค แจม เออ เจ็บไปดิเจ็บไปดิ อ๋อกลัวอะไรมึงกลัวอะไรมึงเออเออ น่ารำคาญจริงๆเลยเออแตกไปดิจิ้มจิ้ม <laughs> โอ้โหใครก็เข้ามาไม่ได้แบบนี้ เออได้บันไดด้วย นี่แทงรัวแทงรัว โอ้โหแต่มันแบบว่า ระยะใกล้จัดอะ เจ็บเจ็บหนีหมด <laughs> ผมว่าเอาไว้เอาฮาเถอะอันนั้นอะอย่าอย่าเอาใช้จริงจังเลยนะมันไม่ดี <laughs> เอาไว้แบบผมเล่นเซียนๆก่อนนะเฮ้ย อู้ crystal berry ว่ะเฮ้ยมันเด้งอันนี้ว่ะแสดงว่ามันเอาไว้ใส่ bundle ได้เหรอ งั้นไว้ก่อนแล้วกันนะ มันชอบมาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยชั้นเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็มาติดอยู่ชั้นเดียวนานๆอ่ะ เอ๊ะ โอ้โหเลือดน้อยกว่า energy แล้วตอนนี้ เราเจอทางลงแล้วโอ้โหหมอกมาพอดี เฮ้ยโอ้โหทางลงอีกแล้ว เฮ้ยมีลุ้นแล้ววันเนี้ยสิบชั้นอ่ะโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะเกินอ่ะ เออ โอ้โหกินก่อนกินก่อนลืมลืม เออ อัดล่องอัดล่องอัดล่องโอเค เออเออเออ เออ เฮ้ยได้สกอร์สองแล้วอ๋อเรายังไม่ได้สกอร์สามใช่ป่ะ นี่แน่ นี่แน่อีอีอีโอเคไป เฮ้ยหมอกไปอีกแล้ว เฮ้ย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 อะไรกินได้ป่ะ เฮ้ยเมล็ดกาแฟว่ะ โอ้ถ้าโตแล้วมันก็จะได้เป็นเมล็ดกาแฟนะครับซึ่งมันโตได้ในทั้งหน้าฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าใช้เมล็ดกาแฟห้าอันเนี่ยในเข่งเข่งคือน่าจะเป็น ที่หมักไว้หรือที่บ่มสักอย่าง นั่นแหละมันก็จะได้เป็นกาแฟนะครับ แล้วก็ต้องมารำคาญกับ ตัวนี้อีก เอาจะมาก็รีบมาเอา เออ โอเค เฮ้ยโอ้โหนี่แหละครับชั้นนี้แหละที่ ชวนเซ็งที่สุดแล้วเพราะว่า ดูดิ เราต้องตีมอนทั้งหมดชั้นนี้นะครับเราถึงจะผ่านไปได้ และมีไอ้ผีนี่ด้วย <laughs> โอ้แต่ชั้นนี้ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเราอาจจะมีโอกาสได้ถึงสิบชั้นจริงๆนะครับวันนี้เดินมาก่อนเลยปล่อยไอ้ผีเดินตามไป <laughs> ทำเวลาก่อนต้องทำเวลาเฮ้ยน่าจะอีกเท่านี้ก็หมดแล้วครับ เอ๊ะ ชั้นเจ็ดสิบอีกไม่ไกล เฮ้ยแต่มีเสียงค้างคาวด้วยว่ะเมื่อกี้ แทงเออแทงเลยเฮ้ยได้อะไรอ่ะ เออเราอะไรทิ้งก่อนดิ อืม แท็บนี่ก็ มันก็คุ้มนะที่จะเก็บไว้อ่ะถูกปะ เอานี่ทิ้งก่อนไหม โอเค เราได้ goldfish เหรอ goldfish มีใน bundle ไหมไม่มีด้วย โอเค ตายเป็นประตูให้หน่อย ตายเป็นบันไดให้หน่อย โอ้ไม่มี โอ้ย โอ้ย โอ้ง่วงแล้วครับ ชั้นเดียวเอง ไม่ถึงชั้นเจ็ดสิบว่ะทุกคน กูไม่สู้แล้วกูไปแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านไม่ทัน โอ้โห เจ็บเลย เจ็บใจเลย <laughs> โอ้ เจ็บใจจัดอ่ะ คงต้องไปศึกษาก่อนแล้วครับว่า emerald มันอยู่ชั้นไหนแน่นะ ไม่งั้นแบบเราแบบดันทุลังลุยไปจนแบบเสียเวลาเปล่านะ วันนี้เรานอนก่อนเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> โอ้ เลือดแดงสั่นไปหมดแล้ว อ่า โอ้โห เช้าวันสดใสอย่างรวดเร็ว เป็นไงบ้างพรุ่งนี้ โอ้โห ฝนไม่ตกอีกแล้ว โอ้วันนี้ดวงดีแล้ว ผมเริ่มไม่เชื่อดวงดีแล้วเนี่ย เรารู้จักการทำ radish สลัด โอเค เฮ้ย พวกนี้โตแล้ว โอเคโอ้ย สตรอเบอรี่โตหมดแล้ว เฮ้ย เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ โอเค ทีนี้ ผมลืมบอกทุกคนไปครับ มันจะมี trick อย่างหนึ่งนะ คือแบบว่า พวกอาหารนะครับ เดี๋ยวเก็บขอเก็บนี้ก่อนนะ โอ้ อธิบายไปด้วย ไม่ได้ ไม่ถนัด โอเค อันนี้ ต้มข่าซุป เนี่ย พวกอาหารที่มันมีบวก skill ครับ เห็นไหม skill farming อย่างเงี้ย คือมันจะทำให้แบบว่าเรากินอาหารแล้วเนี่ย เรามี skill ด้านนั้นพิเศษขึ้นมานะครับ สมมติว่า สมมติว่าเนี่ย เรามีความสามารถ อ่า อยู่ไหน นี่ เรามีความสามารถเต็ม สิบ เลเวลแล้วนะครับ ถ้ากินอาหารพวกนี้มันก็จะบวกทะลุไปอีกนะครับ ซึ่งผมไปดูมาแล้วว่าไอ้ skill farming เนี่ย เวลาที่เรากินอาหารบวก farming นะครับ เวล farming เราสูงเนี่ย มันก็จะมีสิทธิ์เก็บของได้ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่น สมมุติเราเก็บไปอาจจะได้ดาวเงินเงี้ย แต่พอมี skill farming มาด้วย มันอาจจะมีโอกาสทำให้เก็บได้ดาวทองเลยนะครับ ซึ่งก็แจ่มมากๆ เพราะฉะนั้นเราจะกินเลย เราไม่สน energy แล้ว เรากินเลย อ่า เวลฟาร์มมาแล้ว โอเค ทีนี้ก็ไล่เก็บมาได้หมดเลยครับ ดูดาวทองมาเยอะ เยอะไหม สองอันละ อืม โอ้โห ครบหมดแล้ว ดู ได้ดาวทองมา ยี่สิบสี่ อันเลยนะครับ ทั้งที่เราเวลฟาร์มจริงๆ เราแค่สองนะ ใช่ป่าวะ เออ สองหรือสามนี่แหละ แต่ว่าเราเพิ่มมาอีกสองนะครับ ด้วยอันนี้ แล้วก็อันนี้มันขึ้นมาแล้ว แสดงว่าเรา level up แล้วครับ คือตอนเนี้ยจริงๆแล้วเรา farming level ห้าแล้ว เพราะว่าเราเพิ่งเก็บพวกผักไปนะครับ คือเวลาเก็บผักเนี่ย มันก็จะ level up นะ เหมือนกับการตกปลาใช่ไหม ก็จะเวลตกปลา up อะไรเงี้ย อืม โอเค นี่ไปเลย เจ็ดสิบ อัน แล้วก็สตรอเบอรี่ด้วยทั้งหมดเลย อ้ายรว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 ยวันนี้รวยอ่าเราไม่รู้ว่า ไอ้ทำขั้นไอ้นั่นอ่ะมันเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเค ที่ผมเตรียมของมาอย่างนี้คือผมเตรียมของจะเอาไปขายนะครับเพราะว่า ไอ้ ผมไม่รู้ว่าทำขึ้นเป็นขั้นเหล็กเนี่ยหรือขั้นเงินที่ผมเคยเข้าใจอะนะ มันต้องใช้ เงินเท่าไหร่นะครับ ผมจำไม่ได้อะดิเคยเหมือนเคยเห็นแล้วแหละเพราะว่าครั้งที่แล้วตอนที่เราได้ของมามันก็บอกนะครับผมก็เลยจะต้องเอาไปขายให้หมดเลยนะครับเพชรด้วยเพราะว่าเราจะได้อัปเกรดได้นะคือการมีไอ pickaxe เป็นขั้นเหล็กนี่ก็ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าแหละวันนี้เราต้องไปหาเพนนีด้วยวันอาทิตย์โอเค เอา leek ไปแล้วกันวันนี้ไม่มีอย่างอื่นแต่วันนี้เราคงไม่ได้ไปหาลุงนะเพราะว่า ผมคิดว่าเราจะมานั่งตัดต้นไม้นะครับคือผมจะเตรียมไม้เผื่อไว้ทำอ่าเล้าไก่ด้วยนะครับซึ่งพรุ่งนี้มันจะได้เงินแล้วไง เพราะว่าเราเพิ่งขายสตรอเบอรี่ไปนะครับแล้วก็จะเอาปุ๋ยด้วยที่มันจะเป็นยางไม้ที่ได้มาตอนตัดต้นไม้นะครับมาเก็บไว้สะสมไว้เป็นรอทำปุ๋ยนะไปแม่สาวผมทองอ่ะเอานี่ไปเลยรู้ว่าชอบ อ่าดูปฏิทินก่อน เฮ้ยเอ้ยหูเราลืมวันเกิดแพมกับเชนไปแล้ว โอ้ จบแล้วเศร้าเลยกู ขอโทษครับขอโทษครับแม่ยายด้วยโอ้โหแล้วเป็นแบบว่ามีโอกาสแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับที่จะแบบได้เอาใจแม่ยายนะเดี๋ยวเราไปลองดูก่อนว่าไอ อันนี้ขายพอไหม โอเคไม่พอกู วิ่งกลับอีกแล้ว เอาอันนี้ไปขายที่ร้านในปีแอร์ก่อนนะครับอ่าปีแอร์ นี่ขายได้เท่าไหร่หกร้อยเหรอ อันเนี้ยร้อยเจ็ดสิบห้า ขายอันนี้เดียวแล้วกัน ที่เหลือเราเก็บไว้ก่อนเฮ้ยเพนนี เพนนีเออฮัลโหลอืมฮัลโหลเอานี่ไปไม่ใช่อันนี้สิเอาไปเลย สามดาวยังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ โอเคโอเคสามดาวแล้ว อ่า อาจจะไม่ได้ลงเหมืองสักพักหนึ่งเลยนะเพราะว่าเราต้องเอานี่มาอัปเกรดครับคืออัปเกรดปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องทิ้งไว้ที่ร้านเขาเลยนะสองสามวันนะนะโอเคเติม energy จนเต็มแล้ว อ๋อแล้วก็ ถ้าไอ้ pickaxe เราเสร็จแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าจะเอาขวานไปทำเป็นขั้นทองแดงต่อนะครับ อย่างน้อยให้แบบชีวิตมันง่ายขึ้นสักนิดนึงแล้วก็ถ้าเป็นขั้นเงินอาจจะรอฤดูต่อไปนะ เพราะว่าเราไม่น่าจะ <laughs> มีตังค์เยอะขนาดนั้น เพราะว่าต้องเก็บตังค์ไว้ซื้ออ่า เมล็ดพันธุ์ของฤดูถัดไปด้วยนะครับ นี่คือตัดจน energy หมดอะได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบห้าอันเองอะ คือแบบขวานเรามันแบบยังกระจอกขนาดนั้นเลยครับ <laughs> ถ้าถ้าขวานยิ่งดีขึ้นมันก็จะใช้ energy ในการตัดน้อยลงนะเพราะว่ามันแบบว่าตัดเร็วขึ้นไง แบบว่าสามทีพังห้าทีพังอะไรเงี้ย โอ้ ตัดกันจน มืดค่ำเลย <laughs> ตัดทั้งวันจริงๆวันนี้ อ่าแต่ก็นั่นแหละครับ ถึงมันจะดูจำเจนั่นหน่อย แต่ก็ผมทำเพื่อเตรียมความพร้อมไว้ทุกอย่างเนาะ part อื่นๆเราจะได้ค่อนข้างไหลนะ ได้ไม้มาห้าร้อยกว่าอันอะ <laughs> โอ้ย กูจะขึ้น โอ้ย ติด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  อ่า โอเค วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับทุกคน เข้าบ้านเลย เย้ โอ้โห skill ฟาร์มเวลสี่ ได้ทำรั้วเหล็กได้นะครับ แล้วก็ทำ อันนี้น่าจะเป็นที่หมักนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็เค็งก็แปลว่าที่ที่บ่มนะ แล้วก็ปุ๋ยที่มันจะที่ผมบอกนะว่าถ้ารดน้ำคืนนี้มีโอกาสที่พรุ่งนี้มันจะยังมีน้ำอยู่นะครับ โอเค เฮ้ย farming เวลห้าด้วยว่ะ เป็น rancher นี่คือ เออเหมือนกับผลผลิตหรือ product ทุกอย่างที่ได้มาจากสัตว์เนี่ยจะได้ราคาเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น tiller ก็คือพืชผักเนี่ยจะมีมูลค่า สิบเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นนะ เราคงเอา tiller ไหม เพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องพึ่งเงินจากการปลูกผักเป็นหลักนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วกว่าเราจะได้เลี้ยงแบบสัตว์เต็มรูปแบบเนี่ยก็คงต้องใช้เงินเยอะมาก การปลูกผักเนี่ยคือตอบโจทย์นะครับ งั้นเอาอันนี้แล้วกัน เฮ้ย เก็บของป่าก็เวลห้าเหรอ ตีต้นไม้แล้วได้ไม้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับถ้าเป็น gatherer เนี่ย มีโอกาสที่จะเก็บของตาม map ครับ ทุกอย่างเลยนะ ที่ของที่เป็นหล่นอยู่ที่พื้นตาม map เนี่ย จะถือเป็นของป่าหมดเลยนะครับ ทั้งที่ทะเลด้วยนะ มันมีโอกาสจะได้เบิ้ลนะครับ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะดีกว่าว่า เพราะว่าเหมือนผมดูทรงแล้วอ่ะ ยิ่งฤดูแบบไปฤดูใบไม้ผลิฤดูหนาวพวกเนี้ย ของที่เก็บได้มันจะแพงมากเลยนะครับ ผมคิดว่าไม้เราไปไล่ตัดตาม map นอกบ้านได้นะ คือ map นอกบ้านเนี่ยเวลาตัดอะครับ ไม้อะมันก็ยังต้นไม้มันจะยังจะโตขึ้นที่เดิมนะ แต่แค่ว่ามันมีโอกาสโตขึ้นในทุกวันนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับเอ่อหมุนเวียนนะนะ คือมันก็จะแบบมีโอกาสโตขึ้นได้เรื่อยๆ เราเก็บได้เรื่อยๆนะครับ ผมเลยคิดว่าเอาอันนี้ดีกว่า เพราะว่าของป่าแพงมันก็ดีนะ อุ้ยโหเงินหมื่นสี่เลยวะ ไอ้นี่อีกสองหมื่นสี่ ไอ้นี่อีกสองพันสี่ โอ้ ดูสิ โอ้โห ว้าว สตรอเบอรี่นี่ได้แพงอยู่นะ โห ลงทุนคุ้มว่ะ แบบที่นั่งรดน้ำนั่งอะไรไปโคตรคุ้มเลย โห ได้เงินมาหมื่นเจ็ด โอ้ ว้าว ยี่ไปทำขวานทองเลยไหม เอ้ย ไป ไปทำ ขวานทองเชีย คิดอะไร <laughs> ไปทำเป็นขาขวานขั้นเงินเลยไหม เออ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับ สำหรับ part นี้เนาะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกดแชร์ส่งต่อไปให้คนอื่นๆได้ดูด้วยเนาะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสนุกๆจากช่องผมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ผมด้วยนะครับ แล้วถ้ากดแล้วเนี่ยก็เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาช่วยกันกดด้วยนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนเนาะ ไว้เจอกันใน part หน้านะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆครับ บ๊ายบาย